หลังจากกลับจากการปั่นจักรยานที่สะพานรักษ์ทะเลบางขุนเทียนนะคะ ก็จะมีร้านค้าขายของฝากอยู่ด้านหน้า ที่นี่อยู่ใกล้ทะเลก็จะมีพวกอาหารทะเล ส่วนใหญ่จะเป็นปลาท้องถิ่นที่หาได้จากน้ำกร่อยน้ำเค็มแถวนี้นะเจ้าค่ะ น้องหญิงก็จะพลาดไม่ได้กับการซื้อกลับบ้าน ถือว่าเป็นหลักสูตรสำเร็จจากการท่องเที่ยว ต้องมีของฝากติดไม้ติดมือไปฝากคนที่บ้านด้วยนะเจ้าค่ะ น้องหญิงก็จะได้ปลาเล็กปลาน้อยถุงละ 50 บาท 2 ถุงไปฝากคนที่บ้านค่ะ หลังจากการปั่นจักรยานเสร็จอย่าลืมแวะมาอุดหนุนชาวบ้าน ร้านค้าชุมชน บริเวณทางขึ้นสะ